ผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิด
ความ โล่ง เบา ก็ วาง
มีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป
ให้เห็นคุณค่าของคำว่า
I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไป
ปล่อยวาง โดยเฉพาะวันนี้
ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้
ไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์
ที่กำลังฟังอยู่เมื่อกี้ คืออานาปานสติ
แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อนตะ
สำคัญที่สุดในชีวิต อานาปานสติ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ให้กับโลก
ตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
แปลว่าการกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออกโดยธรรมชาติ
เอ ย โอ้ยก็ส่งมาหากัน
หายใจสั้นก็รู้ หายใจยาวก็รู้
บ้างนะ
เคล็ดลับแห่งชีวิตมีเท่านี้เอง ไอ้ที่เราหายใจมาตั้งแต่เกิดจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะไม่รู้ว่าการที่จะ ระงับดับทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันอยู่แค่ปลายจมูกอยู่แค่ลมหายใจเท่านั้นเอง ดังนั้น ขอฝากให้เราทุกคน ที่รู้แล้วหรือยังไม่รู้อานาปานสติ กลับไปเนี่ยจะไปเขียนเป็นไวนิล เขียนไว้ที่วัด สถานธรรมสิริราชคฤห์บ้านนานครนายก แล้วก็ ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนก็จะกำหนดแต่คำว่าอานาปานสติเพื่อ ต่อชีวิตให้ยืนยาวมากที่สุดนะอยากบอกคนทั้งโลกด้วยนะฮะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบเมื่อ 2,600 ปีมาแล้ว นะสาธุ